สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกๆท่านนะครับ ห้องเรียนไพ่ทาโร่นะครับ แบ่งปันประสบการณ์ วันนี้เรามาคุยในเรื่องของไพ่หกถ้วยนะครับ หกถ้วยคือการกลับมา จะกลับมาแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูไพ่ประกบกัน นะครับ ถ้าถามถึงว่าคนรักเก่ากลับมาไหม หกถ้วยบอกว่ากลับมาแน่นอนครับถ้าหกถ้วยประกบเอาหนึ่งถ้วย กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ กลับมาให้โอกาสมาให้ความความหวังกันใหม่ นะครับ ถ้าเป็นหนึ่งถ้วยนะ กลับมาแบบ Hermit กลับมาแบบ Hermit กลับมายังไง กลับมาสอดส่อง กลับมาดู กลับมาเอาใจใส่ กลับมาปรึกษา โอเค แล้วถ้ากลับมาแบบเด็กถือดาบล่ะ กลับมาแบบนี้คือกลับมาเคลียร์ กลับมาทำความเข้าใจยังมีปัญหาต้องสะสางกันอยู่ นะ ต่อไป กลับมาแบบเดท จบสิ่งเก่าเริ่มสิ่งใหม่ การกลับมาคือลืมเรื่องเก่าในอดีตซะ แล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ กลับมาแบบ The Fool ฉันอยากกลับก็อยากกลับ <laughs> กลับมา เพราะใจอยากกลับ มันเป็นเรื่องของการตาม เอาแน่นอนไม่ได้ละตามใจว่า ฉันกลับมาก็ก็เพราะฉันอยากกลับมา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ The Fool กลับมา แบบ Hierophant บุญกุศลนำมา บุญกุศลนำพามาให้กลับมาพบกันใหม่นะต้องบอกว่าบุญกุศลนำพาเลยนะ กลับมาแบบ Temperance กลับมาเปลี่ยนแปลง กลับมาเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง กลับมาเพื่อการเปลี่ยนแปลง หกถ้วยกับเด็กถือถ้วย กลับมาทำไม การย้อนกลับมาในครั้งนี้ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาถึงกลับมา กลับมาเพราะเห็นคุณค่า อ้าว กลับมาทำไม มาสามเหรียญ เจอสามเหรียญ หกถ้วยสามเหรียญ กลับมาร่วมลงทุน กลับมาร่วมทำบางสิ่งบางอย่างด้วยกัน มีพันธะ มีข้อผูกพันซึ่งกันและกัน กลับมากระทำร่วมกัน กลับมาแบบ The Tower กลับมาแบบกระทันหัน กลับมาเริ่มต้นใหม่ อ่า มันไม่เหลืออะไรแล้ว มาเริ่มต้นใหม่กันดีกว่า กลับมาแบบสองไม้ สานสัมพันธ์กันใหม่ เมื่อก่อนก็เคยประสบความสำเร็จในเรื่องของการสานสัมพันธ์ ครั้งนี้มากลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ กลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมาสานสัมพันธ์ใหม่ กลับมา ต่อช่วง กลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่มา ทำหน้าที่ใหม่ นะครับ กลับมาแบบเก้าเหรียญล่ะ กลับมาเพราะมีผลประโยชน์นะ กลับมาสิบถ้วย กลับมาเพื่อมาเป็นครอบครัวที่มีความสุข กลับมาแบบหกเหรียญ หกถ้วยหกเหรียญ กลับมาให้ กลับมาเปย์ กลับมาจ่าย มีข้อดูแล เขาเรียกมีภาระที่ต้องดูแล มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามา มีเรื่องของการให้เข้ามาด้วย กลับมาให้เหมือนเดิมอะไรเงี้ย กลับมามันเป็นเรื่องของหกเหรียญเรื่องของการให้นะครับ กลับมาให้ กลับมาจ่าย สเตรง กลับมาทำไม กลับมารักษา เขาเรียกว่ามาสร้างสัมพันธภาพใหม่ อ่า กลับมาดูแล กลับมาดูแล กลับมาสร้างสัมพันธภาพ คือกลับมาเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่อยากกลับมาสเตง คือบางทีก็ไม่อยากทำนะ แต่จำใจต้องทำ หรือมีเหตุจำเป็นต้องกลับมา กลับมาดูแล อย่างเงี้ย มีเหตุ มีเหตุต้องกลับมาดูแล หกถ้วยเด็กถือไม้ กลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมาศึกษาดูใจกันใหม่เนาะ นะ ถ้าเป็น Wheel of Fortune กลับมาทำไม กลับมาเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ กลับมาเปลี่ยนแปลงใหม่ มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิต ชีวิตก็มีการเปลี่ยนแปลง กลับมาทำไม หนึ่งไม้ กลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมาเริ่มต้นใหม่ อะไรนะ มัน มันจะออกเหมือน อยากเลิกกับคนเก่า แต่ก็อยากแต่งงานกับคนเดิม ประมาณนี้ หนึ่งไม้ อันนี้ชัวร์เลยเนี่ย หลายๆคนคงรู้กันนะครับ กลับมาทำไม กลับมี กลับมามีความสัมพันธ์ด้วย ยังติดใจในรสชาติ ลีลาท่าทางของกันและกัน กลับมาทำไม กลับมาขอโอกาส ขอสิ่งดีๆ กลับมาขอเงิน มีเรื่องภาระต้องจ่าย มีเรื่องของทรัพย์สิน มีเรื่องของมูลค่า อืม อันนี้กลับมาเราต้องอาจจะต้องจ่ายให้เขาไปนะ กลับมาทำไม กลับมาเพื่อเป็นแม่ กลับมาเพื่อเป็นแม่ของลูก กลับมา กลับมาเพื่อความสุข ความอุดมสมบูรณ์ อ่า กลับมาทำไม อันนี้มันมีเรื่องของการเงิน มีเรื่องของมรดก มีเรื่องของสินทรัพย์เข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้กลับมาทำไม กลับเพื่อมา สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต หรือความมั่นคงของการงาน กลับมาเพื่อความมั่นคง กลับมาทำไม กลับมาเพราะหัวใจเรียกร้องให้กลับมา เลเวอร์ กลับมาทำไม สุดท้ายสองถ้วยกลับมาเพราะว่าคุยกับใครไม่รู้เรื่องแล้ว คุยกับเธอนี่รู้เรื่องที่สุดละ <laughs> ไว้ใจที่สุดคุยรู้เรื่องที่สุดดีที่สุดแล้วคนอื่นคุยไม่รู้เรื่องเลย <laughs> โอเค จบแล้วกับไพ่หกถ้วย เธอกลับมาทำไม นะครับ หลายคนคงแบบว่าคงเปิดไพ่แล้วก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าไพ่แต่ละใบ เป็นยังไงมีลักษณะ หรือว่ามีความเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์ยังไง นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆศึกษาค่อยๆดูไปนะครับ ทีละใบสองใบค่อยๆจับคู่ ค่อยๆยึดโยง ค่อยๆแบบว่า ตามประกบตามอะไรอย่างเงี้ยครับผม โอเคนะครับ จบแล้วนะครับ อ่า จบแล้วนะ เดี๋ยวถ้าผมเจอประสบการณ์อะไรดีๆเกี่ยวกับการอ่านไพ่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ นักเรียนนักศึกษานะ อ่า เรามาแบ่งปันความรู้ขอให้พื้นที่พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ของการเรียนรู้และการแบ่งปันข้อมูลข่าวสาร เป็นไลบรารีสำหรับไพ่ทาโร่นะครับ โอเค จบแล้วนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ